อันนี้ไม่รู้เกี่ยวกับไปถอนเงินสดหรือเปล่า
นะมันต้องเป็นไปอย่างนี้ ก็มัน
คือถอนเงินจะไปซื้อทอง
ผมเนี่ย ผมอยาก ต้องใช้เงินสดด้วยเหรอ
ก็มันจะเป็นไง
ต้องใช้แบงค์ร้อยด้วยเหรอต้องใช้ว่าแบงค์500เท่านั้นแหละผมมองอันเนี้ยเรายังจะวกกลับมาที่บ้านเราครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของการไปเบิกเงินสด450ล้านบาทในสถานการณ์ประมาณสัก10วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง คือถ้าเป็นคนอื่นมาพูดเราก็จะแหมมองว่าแหมมาจับแพะชนแกะเหมือนกับตอนนู้นที่มี
ก็อาจารย์เจตเนี่ยแกขอบคุณเลย
อาจารย์เจตก็ขอบคุณ
เพราะแกเคยบอก
นายกก็ขอบคุณชื่นชมด้วยไม่มีคำอย่างอื่นที่จะพูดถึงผู้ว่าแบงค์ชาติในชั่วโมงนี้
อืม
นะฮะคือก่อนหน้านู้นนะเป็นผู้สมัครของพรรคการเมืองหนึ่งก็ออกมาพูดถึงเอ๊ะทำไมไปถอนเงินกันเป็นแสนแสนล้านตั้งแต่เดือนกันยาตุลา
อืม
บอกว่าเขาจะตรัสรู้ได้ไงเขายังไม่ยุบสภาเลยจะมาถอนก่อนไม่ตั้งแต่ตอนนั้นทำไม
ไอตอนนั้นไม่น่าจะใช่หรอก
อันนั้นน่ะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลแต่ตอนนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นคนออกมาพูดเอง
อืม
นี่แหละครับและได้แจ้งไปยังไอ้ปปง.แจ้งไปยังหน่วย
ไปตรวจเส้นเงินแล้ว
ไปตรวจดูซิว่าเขาเอาไปใช้อะไรอ่ะเบิกเงินไปขนาดนี้เอาไปลงทุนหรือเปล่านะ
คือตามข่าวว่ามีสามล็อต
3 ล็อต
มี250ล้านล็อตหนึ่งแล้วก็อีก200ล้านแต่ว่าแยกแบงก์
ครับ
หมายถึงแยกธนาคาร
ธนาคารละ 100
ธนาคารละ100 ล้าน
นะฮะ
แล้วก็ความ ไม่ปกติก็คือแลกเป็นแบงก์ม่วง
ขอแบงค์ร้อยกับแบงค์ 500
กับแบงก์ร้อย ซึ่งมันมันผิดปกติมันจะแลกไปทำเบื้อกอะไรจะไปจ่ายอั่งเปาตรุษจีนเหรอก็มาคำนวณหยาบๆเนี่ยถ้าไอ้บริษัทนี้มันต้องมีพนักงานประมาณ400,000 200,000กว่าคน
แล้วจะต้องเอาไปใส่ซองเป็นสดๆอย่างนี้ให้ทุกคนเลย
คือคิดเร็วๆอ่ะ100 ล้านเนี่ยถ้าแตกเป็นแบงค์500แล้วสมมติแตะเอียห้าคนละ500นะ
ครับ
100 ล้านเนี่ย200,000คน
200,000 คนบริษัทไหนจะมีถึง 200,000 คน นะฮะและเวลาเขาจะให้สมมุติว่าจะให้เท่าไหร่ให้500แล้วแบงค์ร้อยเนี่ยถ้าจะให้500ไม่ต้องเอาแบงค์ร้อย
ฮะ
นะยกเว้นแต่ว่าจะให้700
ฮะ
บาทก็ไม่มีใครก็ให้
อืม
ถ้าจะให้1,000 บาทมันก็เบิกแบงค์พันมาก็ให้แบงค์พันไป
คือเอาง่ายๆไม่ปกติอ่ะ
ไม่ปกติที่ไป
ฮะ จะเอาไปทำอะไร
ดีนะที่ไม่ถ้าเป็นยุคก่อนนะแบงค์50แบงค์20
แล้วไอ้นี่ต้องแม็กติดกัน
โอ้โห
คือแต่ก่อนเขาประมาณ700ไง
อ๋อ
มันก็เลยต้อง500บวก200ไอ้120นี่ก็คือ 100บวกแบงค์ 20
ครับ อันนั้น100 บวก20 แล้วก็เย็บไอ้ไม่ใช่
อ่า
แม่มันเย็บแผ่นพับหาเสียงติดไปด้วยนะฮะแต่บังเอิญบอกว่าเตรียมไปซื้อที่ดิน
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาเป็นว่าหนึ่งนะฮะตัวข่าวที่ออกมาให้ข่าวมีความน่าเชื่อถือก็คือผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นคนออกมาให้ข่าวสองได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยไปติดตามตรวจสอบดูแล้วโดยเฉพาะธนาคาร
อืม
นะไปดูเลยไปตรวจสอบว่าเอาไปทำธุรกรรมเอาไปทำธุรกิจหรือว่าเอาไปใช้ในทางผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็จะแจ้งให้ทางปปง.และก็กกต.นะฮะทราบต่อไปอันนี้แต่ทีนี้พี่โก้ครับ กรณีแบบนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นในรอบ10วันที่ผ่านมาที่ผู้ว่าแบงค์ชาติไปพูดในเวทีหนึ่งนั้นเนี่ย หนึ่งมันผิดปกติท่านถึงได้ส่งสัญญาณตรงนี้ออกมานะฮะสองก็คือถ้าเทียบเคียงเนี่ยกรณีตรุษจีนที่จะมีขึ้นประมาณสักวันกลางเดือนหน้า
อืม ฮะ
กุมภาพันธ์ รอบตรุษจีนของทุกปีที่ผ่านมามันมีการเบิกเงินสดที่เยอะๆแบบนี้ไหม
ก็มี ก็มีแต่มันไม่ใช่รายเดียวไง
ถ้ามันมี
มันเป็นความต้องการ
โอ้ รายใหญ่เลยนะ
หลายๆหลายๆคนแล้วเบิก
พี่โก้นี่แสดงว่า 2-3 รายเนี่ยรายละ250ล้านและอีกรายเบิก200ล้านแล้วก็แยก2ธนาคารธนาคารละ100ล้าน เขามีชื่ออยู่ในแบงก์ชาติหมดแล้วตอนนี้
มันควรต้องรู้นะ
ว่าคนนั้นเป็นใคร
เขา ถึงส่งไปปปงไง
แม่เขาช่างกล้าเหมือนกันนะพี่โก้ ที่ไปเบิกครั้งละ250ล้าน อันนี้200ล้านแยกไป2ธนาคาร
แต่มันเนอะแล้วมันช่างกล้ามากนะ มันก็บอกว่าเอ้ยมันจะไม่เขาจะไม่รู้สึกผิดปกติหรอว่าเรามาเบิกทีขนาดเนี้ย
ก็ถือว่านี่เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะถึงวันเลือกตั้งนะครับสองเป็นจังหวะเดียวกันกับที่จะเป็นเทศกาลตรุษจีนอั่งเปาแต๊ะเอียนะที่ถูกอธิบายไปด้วยว่าจะเอาไปใช้เพื่อการนั้นหรือเปล่าแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะพนักงานอย่างที่พี่โก้ว่าจะมีกี่คนกี่รายมันก็ไม่น่าจะถึงขั้น
อืม ถ้าแจกหัวละ500
450 ล้านแบบนี้
200,000 คน ถ้า100 ล้านนะ
ครับ
200,000 คน ถ้ารวมทั้งหมดโอ้โหได้หลายแสนคนนะสี่เมื่อกี้เท่าไหร่รวมหมด450 ล้านอุ้ยเกือบล้านคน
450 ล้าน พี่โก้เป็นไปได้ไหมว่าบริษัทเนี่ยใจปั้ม นะฮะคือมีพนักงานแค่200 คน
แล้วให้
แจกมาคนละล้านเลย
อ๋อ
นะให้มันรวยกันไปเลยให้มันตกใจไปเลย
อ่า แล้วแจกเงินสดเหรอ
ก็แจกเงินสดเนี่ย
ก็โอนเข้าบัญชีก็ไปสิ
มันไม่เท่ไง
อ๋อ
เวลาตัวเลขอยู่ในบัญชีเนี่ย
อืม
มันดูเหมือนมันแหมความรู้สึกมันไม่ให้ทำก็ เอาไป
อ่า
นะโอ้โห
ก็100 โลอ่ะ
100 โลเลยนะเรียกมา
ไอ้ล้านหนึ่งก็ ล้านหนึ่ง
ก็ล้านละกิโล
ล้าน เออ
นะบริษัทนั้นมี200 คน
อืม
นะเรียกมาแจกเลยแจกคนละล้านเลยปีนี้ใจปั้ม
อืม
นะรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
นะก็เลยอยากจะเอามี ให้ทุกคนมีเงินก้นถุงอยู่คนละล้านบาท
ก็ล่าสุดนี่พี่แหวง
ครับ
บอกว่าได้หารือคุยกับทางผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วนะผู้ว่าเต๋ผมเนี่ยนะ
ครับ
บอกว่ากำลังคุยกันในรายละเอียดว่าจะร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงนะเบื้องต้นเนี่ยนะ เขาบอกว่าแบงค์ชาติกับกกต.ไม่ได้ทำ MOU ไว้เลยต้องหาวิธีการที่ร่วมกันในระยะสั้น
ครับ
นะก็เดี๋ยวจะให้ความร่วมมือกันเต็มที่ นะแล้วก็มีการประสานกับปปง.ให้ช่วยดูเส้นเงินให้
มีท่านผู้ชมคุณสกายบอกว่าเขาห่วงพนักงานจะต้องรับภาระภาษีก็เลยให้เป็นเงินสดไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ฟังเขาได้ถ้าเกิดว่า
เป็นอั่งเปาเหรอ
ถ้าเข้าบัญชีนะพี่โก้นะจะต้องนำไปคำนวณภาษีนะ
ฮะฮะฮะ อ่า
ใจดีไหมล่ะ นะอ้าวก็ให้คนไป
คือให้คนละแสนอะไรเงี้ย
ไม่รู้คนละแสนหรือคนละล้านก็ไม่รู้แบบให้รู้สึกว่าไม่น่า ไม่ควรจะได้แต่ทำไมมันได้แบบนี้นะมัดจำมัดใจกันอย่างนี้เลย
แต่ ก็ละผู้ว่าเขายังบอกมันไม่ปกติ
แต่ทีนี้นะครับผู้ว่าท่านผู้ว่าชื่ออะไรนะพี่โก้ผู้ว่าวิทัย
วิทัย
ที่เราพ
วัฒนากรูผู้ว่าเต๋
ดถึงท่านมาตลอดนะและพี่โก้ก็บอกว่าท่านเป็นนักปฏิบัติไม่ใช่นักวิชาการตอนนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งท่านมาเป็นแล้วก็ชื่อท่านก็ไม่ได้ค่อยถูกเอ่ยถึงแต่วันนี้นายกชื่นชมนายกบอกอย่างนี้เลย
อืม
นะครับ คือหนึ่งเนี่ยก็ติดตามจาก Facebook ของท่านผู้ว่าแบงค์ชาติก็ทำถูกต้องทุกอย่างแล้ว ซึ่งท่านก็บอกว่าถ้ามีอย่างนี้จะแจ้งไปยังปปง.และตำรวจซึ่งก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนความ
อืม
นักข่าวถามว่ามองได้หรือไม่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการใช้เงินเพื่อซื้อเสียงกันแน่นอน นายกบอกพอดีผมไม่ได้ทำนายกยืนยันนะพอดีผมไม่ได้ทำก็เลยไม่มอง
อื ม
ไม่มองว่าเอาเงินตรงนี้ไปซื้อเสียงเพราะว่าท่านไม่ได้ทำ
อืม
และมีคนรับผิดชอบอยู่แล้วก็ถูกแล้วถ้าพบกับนายเอกนิติ นะฮะรองนายกรัฐมนตรีคลังปกติก็ได้โทรศัพท์ พูดคุยกันก็จะให้โทรหาผู้ว่าแบงค์ชาติและก็จะกำชับไปว่าชื่นชมนะที่ออกมาจัดการและสังเกตความผิดปกติและออกมาชี้แจงให้ก่อน
อืม
ชื่นชมผู้ว่าแบงค์ชาติไปอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
ก็ได้รับคำชมไปเต็มๆเลยท่านผู้ว่าวิทัยครับ
ครับ